สงสัยละสิว่ากูมานอนตรงนี้ทำไม <laughs> วันนี้พวกเราทีมงานคุณภาพก็จะมาประกาศผลแล้วนะครับว่าทีมไหนที่ cover โดนใจพวกเรามากที่สุดก็จะได้รับเสื้อสวยๆแบบนี้ไปเลย เฮ้ ก่อนที่จะประกาศผลนะครับ เราก็จะมาแนะนำกันก่อนว่าทีมงานคุณภาพเรามีใครและทำอะไรกันบ้าง เริ่มที่คนแรกเลย
สวัสดีครับ ชื่อพี่การตากล้องหนึ่งครับ
สวัสดีครับ พี่เซนครับ เป็นตากล้องสองครับ
ครับพี่บอสครับเป็นผู้กำกับครับผู้กับ MV ครับผม
เหี้ยคนมืด
พี่นายครับแล้วก็เป็นนักดนตรีแล้วก็คนขับรถครับ
สวัสดีครับ ชื่อพี่ฟิล์มนะครับ เป็น staff นะครับ เบสยกของตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลยครับ
เราเป็นพิธีกร เป็นนักร้อง เป็นคนตัดต่อและเป็นกะหรี่แห่งทีมงานคุณภาพ
ผมแทนนะครับ เป็นโปรดิวเซอร์ขั้นเทพนะครับไอ้พวกนี้เป็นเบสผมหมดเลยครับ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะไปตามพี่ป่านกันมาเลย เฮ้ และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับพี่ป่านปรบมือ และวง cover มอต้นที่โดนใจพวกเราที่สุด ก็คือวง
THP
และวงมปลายที่ cover โดนใจพวกเราทีมงานคุณภาพที่สุดก็คือ
วงสลิดครับ
จะมีอะไรมาแทนความรักได้อย่างไร ไม่มีคำถามไม่ต้องสงสัยเพราะฉันเข้าใจ
วงที่โดนใจพวกเรา2วงที่ประกาศไปนะครับ ก็จะได้เสื้อแบบนี้ ทั้งทีมเลยเลิศมาก ส่วนวงที่ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะคืองบพี่มีจำกัดจริง ๆ ได้แค่10ตัวเนาะก็ ขอบคุณที่เข้าร่วมมา cover กันนะครับ ดีใจมากๆเลย ขอบคุณจริงๆครับ บ๊ายบาย
รักที่เรามีให้กัน